สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ วันนี้นะหงก็จะมาพยากรณ์นะคะ ภาพรวมต่อนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกเก่านะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ให้การติดตามมาจนถึงวันนี้นะคะ ติดตามมาตั้งแต่ต้นเลย แล้วก็คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ วันนี้หงก็จะมาดูภาพรวมให้นะคะ ในปี 2564 นะ ว่า ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก นะ ในเรื่องความรักการงานการเงินนะคะ จะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็จะมาดูกันนะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ แล้วก็เป็นการดูแบบทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามอินนะคะ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดไม่ตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการสุ่มเลือกพลังงานนะคะ คราวนี้อาจจะตรง คราวที่แล้วอาจจะตรง คราวนี้อาจจะตรง คราวหน้าอาจจะไม่ตรง หรือคราวนี้ไม่ตรงนะคะ ก็แล้วแต่พลังงานนะ ก็ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็ไว้รอดูคลิป อื่นๆนะคะ ก็ ชาวราศีธนูนะ ชาวราศีธนูก็คือนะคะ หงดูแบบตะวันตกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแบ่งช่วงของ วันเกิดก็จะแบ่งแบบตะวันตกนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดนะคะ ระหว่าง วันที่ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ 23 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคม แต่ว่าสำหรับใครที่ผูกดวงเป็นแบบลัคนาแล้วอยู่ราศี ธนูก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะ ขอดูในช่วงปีที่ผ่านมาปลายปีที่ผ่านมาหรือว่าของทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สรุปเนี่ย ดูเหมือนคุณค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ชาวราศีธนูนะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเลยนะ ทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ อะไรที่สามารถแบบว่าเป็นเงินเป็นทองได้เนี่ยคุณเอาหมดนะ คือไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้ว คือ งานขอให้งานเข้ามาเถอะยังไงก็ทำนะคะ อะไรที่ทำให้ได้เงินเนี่ยคุณเอาหมดนะ ไม่เกี่ยงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะ แต่ถามว่าการเงินเนี่ยมันก็ทำให้คุณน่ะตั้งเนื้อตั้งตัวได้เหมือนกันนะคะ ถ้าไม่ตั้งเนื้อตั้งตัวได้เนี่ยมันก็มีถึงขั้น มีเงินเป็นกอบเป็นกำนะ ทีนี้เนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นเศรษฐีเนี่ยมันก็คำว่าเศรษฐีแต่ละคนเนี่ย ความที่เงินมากเงินน้อยเงินมากเท่าไหร่ถึงจะเป็นเศรษฐีมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่ามีเงินเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะทำแบบไม่รู้เหน็ดเหนื่อยเลยแหละนะเหนื่อยมากๆสำหรับชาวราศีธนูนะคะ แต่ว่า พอเริ่มจากเดือนมกรานี้ไปเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยนะ มันก็ต่อเนื่องมาจากปีที่แล้วนะคะ มันจะมีลูกค้าเก่าๆ หรือว่าคนที่คุณเคยติดต่อเอาไว้โปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าการมีการคุยสัญญาอะไรกันไว้เนี่ย ประมาณช่วงต้นปีจะมีการตกลงกันนะคะ มีการเซ็นสัญญากันนะ อาจจะเป็นการขายที่ต้องมีสัญญาเหมือนพวกแฟรนไชส์ก็ได้นะคะ หรือว่าตกลงทำสัญญาซื้อขายตกลงทำสัญญาให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ทำงานนะ ก่อสร้างหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันเป็นโปรเจกต์ทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณคิดจะทำเนี่ยนะ เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะอสังหาริมทรัพย์นะ มันจะทำให้คุณได้ทองนะคะ แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะ จะมีลูกค้าเข้ามานะ โดยเฉพาะโปรเจกต์ที่คุณกำลังคิดที่จะเริ่มต้นช่วงต้นปีนี้นะคะ นะ จะเริ่มมีลูกค้าเข้ามาคุย เริ่มเข้ามาพูดตกลงในเรื่องของราคา หรือว่าการทำสัญญากันนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณคิดกำลังทำในเรื่องที่เกี่ยวกับการ เป็นพวกใช้สัญญาณนะคะ ออนไลน์อะไรที่อยู่บนอากาศนะ หงมองว่ามันเป็น หนทางหรือว่าเป็นเป้าหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีมากๆเลย โดยเฉพาะนะคะ ในธุรกิจที่เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารนะ ธุรกิจในเรื่องที่เกี่ยวกับอาหารหรือว่า พวกปัจจัย4นะคะ สำหรับคนที่ใช้ชีวิต ปกติหรืออยู่บ้านอย่างเงี้ยนะ อะไรที่มันต้องเป็นเครื่องใช้สิ้นเปลืองนะคะ ของใช้ที่ในบ้าน household products อะไรพวกนี้ การกินการอยู่อาหารการกินหรือเครื่องดื่มนะคะ ถ้าสมมติว่าสามารถทำขายออนไลน์ได้นะ ค่อนข้างที่จะดีจะมีลูกค้าเข้ามานะคะ ทำเงินทำทองได้เยอะเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ สินค้าของคุณ ถ้าเกิดว่า คุณคิดจะทำที่แบบมันเป็นแบรนด์ของตัวเองนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะดังไปถึงเมืองนอกได้เหมือนกันนะคะ สามารถนำไปขายต่างประเทศได้ด้วยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ หงมองว่าคุณมีแนวโน้มที่จะได้ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะที่จะมาส่งเสริมกันในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าในเรื่องของธุรกิจที่คุณกำลังคิดจะทำอยู่นะคะแต่ถ้าโดยเฉพาะนะถ้าทำพวกบนโซเชียลมีเดียนะคะค่อนข้างที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะจะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะไม่ขาดเลยทำเงินนำเงินนำทองมาให้ลองสังเกตดูนะคะชาวราศีธนูเนี่ยสำหรับ ปีหน้านี่ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะหงมองว่าตรงนี้ไม่มีไพ่เสียเลยนะหงมองว่าเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องสัญญาแค่นั้นเองนะคะอาจจะดูในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะแต่คุณก็จะเหนื่อยเหมือนกันนะคะแต่ถามว่าได้เงินมาแล้วก็หายเหนื่อยนะ10เหรียญนะคะ แถมยังมีลูกค้าประจำด้วยมีฐานลูกค้าที่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะสำหรับชาว ราศีธนูนะคะบางสำหรับ ในเรื่องของ ธุรกิจนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะได้หุ้นส่วนที่เข้าขากันอย่างดีได้หุ้นส่วนที่คอยอุดหนุนสนับสนุนกันส่งเสริมกันนะคะในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ถ้าทำออนไลน์ก็ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ พวกของที่ใช้ในบ้านนะ household นะคะหรือว่า จะเป็นพวกเครื่องกินเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะจะมีการเซ็นสัญญาหรือมีการตกลงทำเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีแนวโน้มนะที่จะได้ทำนะคะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคุณเองก็มีความคิดเยอะมากเลยนะที่อยากจะทำนะคะแล้วหนึ่งในนั้นก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะในเรื่องของความรักนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่เป็นโสดนะมองว่าตัวคุณที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาคุยอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่ถามว่าตัวคุณเองยังไม่ได้คิดอะไรนะคะค่อนข้างที่จะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินซะมากกว่านะมันก็เลยไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของความรักนะคะแต่ว่าปีหน้านี้ประมาณเดือน เมษาพฤษภานะคะมีแนวโน้มที่จะได้เจอใครบางคนนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่อยู่กันคนละที่คนละถิ่นนะคะอาจจะไม่ได้เกิดที่เดียวกันก็ได้นะอาจจะเจอกันแบบปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะเจอกันแล้วถูกใจกันอย่างรวดเร็วอาจถึงขั้นแต่งงานแต่งการกันเลยทีเดียวนะ นะคะมีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์เจอกันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ แบบโดยบังเอิญนะ คุณเองอาจจะกำลังเดินทางก็ได้นะคะ แล้วก็ไปเจอกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องเดินทางต่างประเทศนะคะ เดินทางในประเทศก็ได้นะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอกันในช่วงระหว่างของการทำงาน หรือการติดต่อประสานงานก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะ ใครที่ยังไม่คิดนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย เขาก็จะทำให้คุณคิดเองนะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นพวกทำงานเกี่ยวกับพวกโลจิสติกนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ พวกยานยนต์ก็ได้ หรือว่ามีอู่รถก็ได้นะคะ ทำอะไรที่มันอาจจะต้องเกี่ยวกับ พวกรถยนต์หรือการเดินทางไปมานะคะ เป็นต่างชาติด้วยก็ได้นะ ในบางท่านก็อาจจะเจอคนที่เป็นแบบข้าราชการนะคะ เป็นข้าราชการแล้วแบบ อาจจะ เป็นทนายก็ได้นะคะ ทำอยู่ในศาลหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำแบบรับราชการอยู่ในกระทรวงทบวงกรมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูนะคะสำหรับคนโสดแต่มีแนวโน้มที่จะมีเกณฑ์ได้เจอกันถึงขั้นแต่งงานกันจริงๆจังๆด้วยนะคะ ทั้ง10ถ้วยทั้ง The World นะ จะเจอกันแบบ8ไม้เท้าก็คือแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะคะ อาจจะเด็กกว่านะ อาจจะเป็นต่างชาติด้วยนะคะ ก็ลองดูนะ ปีหน้า 64 นะคะ สำหรับชาวธนู สำหรับคนที่มีคู่กำลังคุยกันอยู่นะคะ ก็มีแนวโน้มที่อาจจะได้แต่งงานกันนะ ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ อาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไร มีสัญญากันนะ ก็คือการแต่งงานนั่นเองนะคะ มีทั้ง10เหรียญนะ ได้เจอครอบครัวนะคะ มี10ถ้วยนะ มีแนวโน้มที่จะได้แต่งงานกันเหมือนกันสำหรับคนที่กำลังคบกำลังคุยชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็แต่งกันแบบถูกต้องด้วยนะ ก็เป็นปีที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะ ไม่มีไพ่เสียเลยอะเนาะมองกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะถือว่าเป็นปีที่ปังมากๆของชาวราศีธนูนะ รวยมากๆนะคะ แถมยังได้เจอคู่ เจอคนที่มาร่วมหุ้นส่วนที่ดีนะคะ เจอคู่ที่ดีจะอยู่กันแบบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ นะ ทั้งคนโสดคนมีคนคุยเลยนะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ ก็ไม่เป็นไรขอให้ชาวราศีธนูเนี่ย นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวไปพบกันอีกนะ ในช่วงของการเดือนเป็นการดูเป็นรายเดือนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ